สวัสดีครับผมอยู่กับผม OA อีกครั้งนะครับผมก็ในคลิปนี้ครับผมเราขอมาอัปเดต สักหน่อยละกันนะผมว่า chapter นี้ครับผมมี อัปเดตอะไรบ้างนะครับผมซึ่งในคลิปนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงกันเลยแล้วกันนะครับผมก็ สิ่งที่อัปเดตไปในรอบนี้ครับผมนั่นก็คือ ผลัดที่ 2 เปลี่ยนนะครับผมจากคุกกี้ตัวล่าสุดของเกมที่เปิดตัวมาเป็นคุกกี้แครอทแทนนะครับผม ส่วนวิธีการเล่นนะครับผมในผลัดแรกนั้นจะยังคงเหมือนเดิมตามปกติทุกอย่างเลยครับผม จะมีแค่จุดเดียวเท่านั้นนะผมที่จะเปลี่ยนไปเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าคืออะไรแล้วกันนะผมอ่ะผมขออนุญาตตัดไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมแล้วดูกันยาวๆกันไปเลยแล้วกันนะ โอเคครับผมทีนี้ผมจะบอกให้ฟังก่อนอีกอย่างหนึ่งแล้วกันก่อนที่จะมาพูดถึงว่าจุดไหนที่มันเปลี่ยนไปนะครับผมก็คือว่า สำหรับในรอบนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ใช้ตัวของแม่เหล็กนะครับผมใน buff นะ เราใช้เป็นที่มันเพิ่มคะแนนตอนตัดเยลลี่ออกมานะครับผมได้มากขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเล่นแบบที่ไม่ใช้แม่เหล็กเนี่ย การเล่นในผลัดแรกจะยากกว่านะครับผมส่วนผลัด2เนี่ยจะค่อนข้างง่ายกว่านะครับผมส่วนถ้าใครเล่นโดยใช้แม่เหล็กผลัดแรกจะง่ายกว่าแต่ผลัด2จะยากกว่าครับผม เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่าเพราะอะไรนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ใกล้แล้วตรงนี้ต้องเร็วๆหน่อยหนึ่งครับผมถ้าช้าเกินไปเนี่ยอาจจะเก็บได้ไม่ครบทั้ง2อันนะครับอย่าลืมนะครับว่าไอเทมทุกอันต้องเก็บให้ครบ และนี่คือจุดสำคัญนะผมของตรงนี้เลยครับผัดแรกต้องตายตรงนี้ครับผม ชนไปเลยฮะ แล้วก็กดผัดสองลงมา ตรงจุดนี้สำคัญนะครับผมต้องให้กรรไกรเนี่ยตัดเยลลี่แครอททองเนี่ยให้ได้2อันนะครับในตรงนี้ ที่ผมบอกว่ามันง่ายหรือยากเนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าใช้แม่เหล็กกับแม่เหล็กมันจะต่างกันยังไง ถ้าหากใช้แม่เหล็กนะครับตรงนี้มีโอกาสที่จะตัดไม่โดนผมพูดไว้ก่อนเลยว่ามีโอกาสจะตัดไม่โดนแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยตัด ถ้าเราไม่ใช้แม่เหล็กเนี่ย มันจะตัดได้ง่ายกว่านะครับผม แล้วก็รอบต่อไปเนี่ยเราต้องตัดเยลลี่แครอททองเนี่ยให้ได้3อันนะผม และมีเงื่อนไขสำคัญคือต้องเก็บคู่กันเนี่ยให้ได้ครบทุกอัน ถ้าเป็นไปได้นะครับผมโดยเฉพาะอันที่มันมีขวดเลือดใหญ่อ่ะห้ามพลาดเด็ดขาดฮะ ถ้าใช้แม่เหล็กก็จะลำบากนิดนึงนะ สำหรับวิธีนี้ ส่วนถามว่าคะแนนแตกต่างกันไหมผมว่าไม่ต่างกันมาก แล้วก็อีกรอบหนึ่งเนี่ยก็คือ ตรงจุดนี้ย้ำก่อนนะรอบต่อไปเนี่ยเราจะต้องเก็บในระหว่างที่ความสามารถมันแสดงผลอยู่เนี่ยถ้าลูกไฟจิ้งจอกมันเสกไอเทมออกมานะครับผมให้เรา เก็บให้ช้าที่สุดนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เราก็พยายามทำให้กรรไกรตัดเยลลี่แครอททองให้อีก2อันนะผม เท่านี้ผมก็จะสามารถเล่น จนยื้อติดใน skill สุดท้ายได้พอดีนะฮะ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายก็พยายามยื้อให้ไกลที่สุดเลยนะครับผมยื้อให้เรียกว่าไอเทมลูกไฟจิ้งจอกเสกได้อีกรอบนึง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะผม แต่ถามว่าในเกมนี้เล่นดีไหมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเล่นไม่ดีนะครับผมคะแนนที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ยังถือว่ายังไม่ใช่คะแนนที่ดีที่สุด มันทำได้มากกว่านี้แล้วอาจจะทะลุถึง 2,400 ล้านได้นะครับผมถ้าหากว่าตัดเยลลี่แม่นๆกว่านี้ซึ่งในเกมนี้ผมพูดตามตรงเลยว่าตัดวืดไปหลายดอกมากนะครับโดยเฉพาะตรงนี้ฮะ โอเคก็มีเท่านี้แหละครับผมส่วนบัฟเป็นอย่างไรก็ไปดูเอาในท้ายคลิปแล้วกันนะผมก็ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ